ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเต๊นท์แบบกระโจมนะครับ990 บาท ที่ม่อนหมอกภูตะวันนะครับไปชมกันเลยครับ
ได้ที่พักแล้วครับ แสงจ้าแคมป์ครับ990เป็นเต๊นท์แบบกระโจมแบบอินเดียแดงเนาะ การใช้กล่องอย่างนี้ดีนะครับ เราไม่ต้องคอยหยิบนู่นทีอันนี้ทีครับ ปลดกระเป๋าแล้วก็มาทีเดียวเลยครับ หิ้วเข้าเต๊นท์ได้เลย นู่นครับเต๊นท์ผมอยู่นู่นนะครับ นี่เลยครับหิ้วกระเป๋ามาเลย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเต๊นท์ราคา990มันได้ขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้ย อ๋อ เป็นเต๊นท์แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับ แล้วมีไฟตรงนี้นะครับโอ้ มุมนี้ดีเลยครับบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเต๊นท์ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่นอนนะครับมีผ้าขนหนูมีผ้าห่มพร้อมเป็นที่นอนอย่างดีเลย มีน้ำ2 ขวดนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นรีโมทไฟเนาะมีกระดาษทิชชู่มีที่วาง พวกน้ำนี่ซื้อจากด้านล่างขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เปิดเข้าไปเลย โอ้แจ๋ว ที่พักนะครับราคา990ถือว่าโอเคเลยครับ ได้ความส่วนตัวเนาะ ผมดูโดยรวมแล้วก็โอเคเลยครับ990ไม่แพงราคาน่าคบหาเลยโอเคเลย
ที่แสงจ้าวิวแคมป์ม่อนหมอกภูตะวันอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับผมถือว่าโอเคเลยครับวิวดีเต็นท์ก็ดีครับแล้วก็มีดอกไม้สวยๆนะครับเข้ากันกับบรรยากาศครับ หากใครมาเที่ยวที่ม่อนหมอกภูตะวันต้องการที่พักครับ ผมแนะนำเลยครับ เพราะว่าผมมาเช่าด้วยตัวเองเนาะเป็นผู้ใช้จริง ผมไม่ใช่ว่ามารีวิวเฉยๆนะครับ ที่พักเต็นท์โดยรวมถือว่าโอเคมีห้องน้ำส่วนตัวเราไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำรวมนะครับ จ่ายตังราคา 990 ได้ห้องน้ำส่วนตัวเวลาเราจะเข้าตอนไหนเราก็เข้าได้นะครับ ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำรวมเนาะ ยิ่งตอนเวลาเราปวดท้องเนี่ยนะครับ การจะมารอคิวมันรอไม่ได้นะครับ และอีกอย่างนะครับ เต็นท์ตั้งอยู่ในมุมที่สวยมากเราตื่นมาตอนเช้าเราออกมาชมทะเลหมอกนี่ครับหรือวิวสวยๆนะ ถือว่าโอเคเยี่ยมเลยครับ ตามความคิดของผมนะครับ จ่ายเงิน 990 จ่ายแบบจิ๊บจิ๊บแต่ได้วิวแบบสวยๆเลยนะครับ ที่ผมมารีวิวนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อยเผื่อใครมาเที่ยวที่ม่อนหมอกภูตะวันอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ และอีกอย่างนะครับ ผมจะได้มีแรงใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย อย่าลืมชมคลิปหน้านะครับ